หลังจากเรามาต่อกันแล้วว่าเราต้องเตรียมไอ้ ลวดเชื่อมกับหัวแรง ทีนี้เราจะมาปะ ประมาณนี้นี่ ปะรอยแตกหักที่มันร้าวมันอะไร แล้วก็สร้างหูยึดใหม่ สร้างใหม่ไม่เหมือน 100% นะ แต่ว่าก็ เอาพอใช้ได้นะ ปะไว้ อันไหนทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ ก็ต้องทำ เราจะเชื่อมพลาสติก นี่อย่างเงี้ย มันต้องอุด ต้องปะใหม่ ต้องทำใหม่หมดเลย จะพาทำ ตั้งกล้อง ทำก็ประมาณนี้นี่ หัวแรงเปิดแผลไว้แล้วก็เอาลวดเชื่อมเนี่ย ละลายมันเข้าไป ให้มันประสานกัน ค่อยๆลาก ค่อยๆลากไง ไม่ต้องไปใจร้อน ใจร้อนได้งานไม่สวย เดี๋ยวเฟรมมันเราจะบีบเข้าไปอยู่นะ เพราะมันแตกออกข้างๆเนี้ย เราจะได้บีบมันเข้าไปเงี้ย แล้วเราเชื่อมไปก่อน ผมเอาขาหนีบกล้องไว้นะเนี่ย ไม่ได้มีสามมือนะ <laughs> ค่อนข้างมายับเยินอยู่นะชุดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัดตอนทำเสร็จเลยแป๊บหนึ่งมันจะเสียเวลา เนี่ยพอเราลากมาแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ ก็รอมันแข็งอ่ะ รอมันแข็งตอนนี้มันกำลังอ่อนๆ ถือว่าแข็งอยู่นะ ต้องเชื่อมข้างหลังด้วย เดี๋ยวจะเชื่อมข้างหลังด้วย ขนาดข้างนอกยังแข็งอยู่นะ ขนาดข้างนอกยังแข็งอยู่เลย ฮะ นะ ฮะ ขนาดนี้มันยังแข็งเลย ถ้าเชื่อมนอกเชื่อมในนี่โคตรแข็งเลย เดี๋ยวเราต้องเจียพวกกันนี้ออกก่อนรู้อะไรมาเนี่ยเราต้องเจียออกก่อนเปิดแผลให้มัน ให้ความร้อนมันเข้าถึงได้นะถ้ามีกงมีกาวมีอะไรเราต้อง ใช้หินเจียเจียออกไปก่อน เปิดแผลมันก่อน แล้วก็เชื่อมอย่างนี้เลย เมื่อกี้แตกนะฮะ แข็งอะ ค่อนข้างแข็งนะ ที่จริงวิธีเชื่อมมันก็ไม่ยากหรอกแต่มันจะมาเสียเวลาตรงที่เรามาตัดแปะตรงเนี้ยแล้วก็มาแต่งเติมให้มันได้รูปทรงเดิมมันอะ แล้วก็มา ไล่ดูว่าที่เราเชื่อมเนี่ยมันประกบกันกับพวกนี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่มันจะเสียเวลาเลยกับพวกนี้แหละ ให้มันเข้า เชื่อมไม่ใช่จะเชื่อมก็ไม่ใช่จะเชื่อมอย่างเดียวนะ ต้องเชื่อมแล้วต้องมาดูด้วยว่ามันประกบกันสนิทหรือเปล่า ได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ต้องทำอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนเชื่อมเสร็จเลยแล้วกันแล้วก็จะลอกสติกเกอร์ แล้วก็จะบอกว่าเราต้องโป๊ตรงไหนบ้าง ประมาณนี้